คลิปนี้ทำขึ้นเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งขอให้ผมแจก add-on บ้านเห็ดหน่อยผมก็ขอบอกชื่อ add-on นี้ก่อนนะครับ add-on นี้ชื่อว่า Gloom and Shroom Add-on และซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจก add-on นี้กันนะครับ นี่เป็น map ที่เขาแถมมาให้กับ add-on นี้นะครับ ซึ่งผมก็จะรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะ add-on นี้เพิ่มของเข้ามาเยอะอยู่นะครับ และถ้าผมรีวิวในคลิปเดียวคงจะกินเวลาหลายนาทีจนเกินไป เพื่อนๆจึงสามารถโหลดไปเล่นและสำรวจว่า add-on นี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft บ้าง ซึ่ง add-on นี้ได้เพิ่มบล็อกพิเศษที่มีความสามารถเมื่อเรากดเปิดมันจะไม่สามารถระเบิดได้แต่ถ้าเราปิดมันก็จะระเบิดได้ครับ ซึ่งก็เป็นบล็อกที่แปลกใหม่ดีนะครับ นี่คือของที่เพิ่มเข้ามาเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนนี่เป็นกับดักระเบิดเห็ดครับ เมื่อมีตัวอะไรไปเหยียบบนมันก็จะระเบิดและทำ damage รุนแรงมากเลยนะครับ ส่วนนี่คือของเด็ดของ add-on นี้ครับ เป็นเห็ดต้นเล็กๆครับ แต่ความพิเศษของมันอยู่ที่ถ้าเราเอา bone meal ไปใส่มันมันจะขึ้นรูปแบบนี้ครับ แล้วให้เราใส่ bone meal จนกว่ามันจะต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนมันกลายเป็น dungeon ครับ และนี่ก็คือ dungeon เห็ดนะครับ และวิธีดาวน์โหลดนะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนเข้าลิงก์ที่ผมให้ในช่องคำอธิบายวิดีโอ แล้วพอเข้าลิงก์มาให้เลื่อนไปล่างจนกว่าจะเจอลิงก์สองลิงก์นี้นะครับ และก็ทำแบบวิดีโอเลยนะครับ กดที่ลิงก์ที่หนึ่งอะครับ และก็ขอโทษในการตอบกลับของผมที่ล่าช้าจนเกินไปนะครับ เพราะช่วงนี้ผมก็ติดเรียนนิดหน่อยครับ แต่คอมเมนต์นี้กว่าผมจะตอบก็คือนานมากเลยผมขอโทษด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนการแตกไฟล์นะครับ ผมก็ยังใช้แอปเดิมอยู่เลยครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้แอปแตกไฟล์ที่เพื่อนๆขนาดได้เลยนะครับ พอเข้ามาในแอปแตกไฟล์แล้วใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ามันมีไฟล์อยู่สามอันให้เราแตกไฟล์ของที่มันเป็น add-on ก่อนเลยนะครับ แล้วไฟล์อีกไฟล์หนึ่งผมก็จะมาบอกวิธีที่หลังนะครับ ให้แตกไฟล์ add-on ไปก่อน พอเราแตกไฟล์ add-on เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าเหลือไฟล์หนึ่งไฟล์ใช่ไหมครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็คือเป็นไฟล์พิเศษหน่อยครับ ก็เป็นไฟล์ของ map ที่ผู้สร้างเขาได้แถมมาให้อะครับ ซึ่งไฟล์นี้ให้เราแตกไปในไฟล์ที่ชื่อว่า Minecraft World เลยนะครับ ซึ่ง map นี้ก็ดีมากเลยนะครับ เป็น map ที่ผู้สร้าง add-on เขาสร้างมาเพื่อบอกว่า add-on นี้เพิ่มอะไรมาบ้างอะครับ ก็สามารถแตกไฟล์ไปเล่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการสร้างโลกปกติก็ให้ทุกคนปรับปุ่มห้าปุ่มนี้ด้วยนะครับ แต่นี้คือ map ที่ผู้สร้างเขาแถมมาให้ก็เลยไม่ต้องปรับอะไรแล้ว แต่ถ้าสร้างโลกปกติก็ต้องลง add-on แบบปกติเลยนะครับ แล้วก็ปรับปุ่มห้าปุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยว add-on มันจะเล่นไม่ได้นะครับ